แบบไหน ไหนพร้อมยายทำแบบไหนนะ
ได้ครับอ่านดูดิ แล้วถ้าพุทธสอน หนังสือ วิถีตัวดีเคารพเห็นไหม เคารพทดสอบสถานการณ์ นี่ขนาด
อุ้ย
ถ้าเห็นโทรศัพท์ท่องได้
อุ้ย อุ้ย
บูชาพระ
ไหนยายทำแบบ
ท่องเลย
โสภควาอะระหังสัมมา
พร้อมยายทำแบบไหนเนี่ย
เห็นไหมบอกแล้วว่าไปได้มีพื้นฐานดี
มือไหว
ไปแล้วท่องนะ
ไหนยายทำหน้าแบบไหน ยายทำตาแบบไหน
หัดพุทโธ นะ หัดนั่งกำหนดลม
ดูฟันยาย
โยมไม่ต้องทำนานก็ได้สัก5 นาที10 นาทีนะ ให้กำหนดลมหายใจ ดูลมเข้าลึก
อ๋อ
ลมออกลึก
อ๋อ นี่เลยเวลานอนมาเกือบ4 ชั่วโมงแล้วพร้อม
ดูบริกรรม โอเคให้จิตเป็นสมาธิ พอโยมทำได้แล้วเดี๋ยวโยมจะ ติดใจแล้วโอ้เดี๋ยวนี้ เข้าฌานสุขในฌาน
อันนี้นาง
สบาย
อาบน้ำเอ้ย
เป็นพรหมนะ
อาบน้ำ
สุขในฌานแต่ถ้าสุขในฌานเนี่ยจะเป็นอริยะ
เสร็จแล้วนางก็ ทาคงทาครีมแปรงฟงแปรงฟันเองได้แล้วนะนี่
แต่ถ้าสุขอยู่ในศีลห้าก็คือเป็นนรก
ใส่กางเกงในใส่กางเกงใส่เสื้อเองได้
แต่โยมเลิก ก่อนจะจากโลกนี้ไป
ทาปงทาแป้งเองได้แต่ก็จะไม่ค่อยเรียบร้อยสักเท่าไหร่แต่ก็ต้องแบบ
ถ้าโยมไม่ ชีวิตจริงๆ ในจิตนี้ไม่มีแล้วนอกจาก
ค่อยๆหัด
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ โยมก็หัดฟังธรรมไปเดี๋ยวโยมจะเข้าใจเองธรรมะจะอธิบายไปเรื่อยตั้งแต่
ต้องรู้จักให้ ช่วยเหลือตัวเอง
กันที่ 3นะ ได้ ต่อไปถึง300 กว่า วันนี้เรามีบุญสำคัญกัน
ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
จึงมาเจอกัน นะ เพราะว่าโยมก็ได้มีคุณธรรมความดี
พร้อมยายทำหน้าแบบไหน
และทีนี้เดี๋ยวเรื่องของเรื่องไป
ไหนยายทำตาแบบไหนทำให้ดูสิ
โยมคิดว่าอีกนานไหมที่จะ
อย่างเงี้ยเหรอ
ได้เงินคิดไปคิดว่านานไหม
ประมาณเดือนนี้ไม่ได้ครับเดือนหน้าถึงได้แล้ว
อ๋อ เอาอย่างนี้แต่มาก็ไม่ต้องเดินเรื่องถ้าเดือนนี้เดือนหน้านะ
ครับ
งั้นก็ไม่ต้องเดินเรื่อง
โอ้ย